ขอความสันติสุขความเมตตาปราณีตลอดจนความจำเริญจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบกับท่านพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านท่านพี่น้องที่เคารพรักครับขณะนี้เรากำลังอยู่ในช่วงนัฟฮะห์หนึ่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เรียกว่าเป็นโอกาสทองนะครับเป็น ห่วงเวลาแห่งคุณงามความดีที่เราท่านทุกเราท่านทุกคนเนี่ยคงจะต้องขวนขวายนะครับเพื่อที่จะตักตวงเอาคุณงามความดีส่วนตรงนี้เอาไว้ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามามินอายามินอัลอามัลุศศอลิฮุ ฟีฮาอะฮับบะอิลัลลอฮิมินฮาซิฮิลอายาม ท่านรอซูลบอกว่าไม่มีห่วงเวลาไหนนะครับในตลอดทั้งปีเนี่ยตลอดทั้งปีสามร้อยหกสิบห้าวันสามร้อยหกสิบวันอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไม่มีการกระทำอามันซอและห์อันไหนก็แล้วแต่นะครับที่ทำในวันหนึ่งๆเนี่ยจะมีคุณค่าและเป็นที่รักยิ่งสำหรับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากไปกว่าการกระทำในที่จะเกิดขึ้นอามันซอและห์ที่จะเกิดขึ้นในสิบวันก็คือสิบวันแรกของซุลฮิจญะห์นะครับเพราะฉะนั้นท่านบรรดาซอฮาบะห์เองก็รู้สึกนะครับเอ่อเรียกว่ารู้สึก มีข้อกังขา ในเรื่องนี้นะครับว่าเอ๊ะแล้วมันมันจะดีมากสักขนาดไหนล่ะจนกระทั่งมีซอฮาบะห์ท่านหนึ่งถามว่าวะลัลจิฮาดูฟีซะบีลิลละห์รวมไปถึงการจิฮาดไม่มีอะไรจะดีไปกว่าแม้กระทั่งเรื่องของการจิฮาดเลยเหรออามันที่ทำในวันในในช่วงสิบวันแรกของซุลฮิจญะห์เนี่ยมันมีคุณงามความดีมากมายมหาศาลจงสามารถเอาชนะหรือมีคุณค่ามากกว่าการจิฮาดเลยเหรอท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ตอบอย่างเต็มปากเต็มคำเลยว่าวะลัลจิฮาดูฟีซะบีลิลลาฮิอิลลารอจุลุนคอรจะบิมาลิฮิวะนัฟซิฮิวะลัมยัรญะบิชัยนอกจากว่าคนที่ ออกไปทำการจิฮาดออกไปทำการเสียสละออกไปทำการปกป้องศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับพาทั้งชีวิตพาทั้งทรัพย์สินออกไปนะครับมีอะไรก็แล้วแต่พาติดตัวไปหมดเพื่อที่จะไปใช้นะครับในการที่จะให้ คำพูดของอัลลอฮฺหรือศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยสูงส่งมากยิ่งขึ้น แต่ปรากฏว่าเขาไม่สามารถมีชีวิตกลับมาจนกระทั่งกลับถึงบ้านของเขาได้เพราะฉะนั้นนะครับนี่ท่านรอซูลถึงบอกว่านี่คืออามันที่สุดยอดแต่เราล่ะครับจะมีใครสักคนหนึ่งในหมู่กลุ่มเราหรือในหมู่พวกเรานะครับที่จะไปทำจิฮาดจนกระทั่งเสียชีวิตนะครับแล้วก็ไม่มีทรัพย์สินอะไรกลับมาหาคนในครอบครัวเลยนะครับเพราะฉะนั้นท่านพี่น้องครับโอกาสทองของเรามีอยู่ในห่วงเวลาแค่สิบวันนี้เองนะครับแล้วก็เป็นห่วงเวลาสิบวันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเป็นอามันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรัก ท่านพี่น้องครับถ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักแล้วแล้วก็ท่านพี่น้องคิดว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะปฏิเสธหรือไม่ตอบรับหรือครับ แน่นอนแล้วครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะต้องตอบรับในอามันที่เราได้กระทำลงไปเพราะฉะนั้นอยากจะเชิญชวนท่านพี่น้องนะครับสั่งเสียตัวผมเองสั่งเสียท่านพี่น้องนะครับเชิญชวนกันให้ปฏิบัติอามันที่ซอและห์ที่ดีที่สุดนะครับอามันที่เราเรียกว่า นะครับเราที่จะมีความสามารถที่จะทำได้ทำให้เต็มสภาพกำลังของเราทำให้เต็มความสามารถของเรานะครับเพื่อที่ว่าเราเนี่ยจะได้เป็นผู้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตอบรับอัลลอฮฺคงไม่รับอามันไม่รักอามันของเราอย่างเดียวหรอกอัลลอฮฺก็ต้องรักผู้ที่ทำอามันอันนั้นด้วยเพราะฉะนั้นอามันที่พูดถึงอยู่นี้ก็คืออามันที่ซอและห์ที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้เพราะฉะนั้นคำว่าอามันที่ซอและห์ก็คืออามันที่สอดคล้องอามันที่นะครับการกระทำที่สอดคล้องกับแบบอย่างของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านพี่น้องทำเลยฮะอ่านกุรอาน นะครับซิกรุลลอฮ์ นะครับหรือว่าละหมาดสุนัตต่างๆไม่ว่าจะเป็นสุนัตมุตลักหรือว่าสุนัตสุนัตมุกอยยัดอะไรก็แล้วแต่นะครับที่มีเหตุที่มี วาระที่มีอะไรก็แล้วแต่ว่ากันไปเพราะฉะนั้นอยากจะย้ำเตือนกับท่านพี่น้องสิบวันนี้นะครับเป็นสิบวันที่มีคุณค่ามากที่สุดนะครับอะไรที่เราพอสามารถจะทำได้นะครับซอดะกอฮ์ทำกุรบานนะครับหรือแม้กระทั่งการถือศีลอดในวันอาราฟะห์วันที่เก้านี่คือคุณงามความดีทั้งหมดทั้งปวงที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประกันว่ามันคือสิ่งที่พระองค์รักและแน่นอนเราก็จะเป็นที่รักของพระองค์และเมื่อเราเป็นที่รักของพระองค์แน่นอนแล้วครับท่านพี่น้องสวรรค์คงไม่อยู่ไกลเกินความสามารถคงไม่อยู่ไกลเกินเอื้อมของเราไปได้วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน
ผลิตรายการโดย สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สื่อบริการสาธารณะ สื่อที่ไม่มีโฆษณา
วิทยุเสียงอิสลาม ขอเชิญรับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหารายการโดยพิมพ์คำว่า Muslim on Air